สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Minecraft วันนี้จะเป็น อี พี สามนะครับ
มาเล่นกับใครอะคะ
เล่นกับพี่มาวินฮะ
ช่องอะไรคะ
ช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอครับโอเค
อ่า เล่นเลยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไรนะ
เล่นกันต่อ เซิร์ฟของเซิร์ฟวีของแบทแมน
ไม่ชื่อเซิร์ฟอะไร
สกาลายบล็อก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 
เกี่ยวกับอะไรอะอยากรู้
เกี่ยวกับ การขุดบล็อกไปเรื่อยๆแล้วก็มาต่อแล้วก็มาสร้างบ้าน นี่คือบ้านของเรา
อ๋อมันก็คล้ายๆ One Block เลยเหรอ
มันก็เป็นบ้านใต้ดินของพวกเรา
คนที่มาวินคุยมีไม่คุยแล้วนะนี่จะไปดูหนัง
โอเค
มีให้แบทให้แบท
เรา เป็นพระเอกให้เป็นพระเอก
เล่นไป
เลย
เป็นพระเอก ส่วนพี่มาวินคุยด้วย
เออ งั้นหนูสร้างพื้นที่ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวหนูจะสร้างพื้นที่เป็นบ้าน
โอเค แบทแมนช่วยคนหน่อยนะ
โอเคฮะ อุ้ย นั่นบอก
มันเหมือนหมดแล้วอ่ะมึงต่อบล็อกไปอ่ะ ต่อบล็อกไปยังไงดิ
เราต้อง เก็บบล็อกเอาไว้เพื่อที่จะขึ้นบน
ไปบ้านดีกว่า
เออ
แบทแมนเนี่ยตี
โอ้ อุ้ยตกตายโอ้ my god no ตาย ตายของขายหมดเลยอ่ะ
แบทแมน ตามมานะตามมาตามมา
เออ จริงสิ ผมขุดบล็อกไปเอาบล็อกไปช่วยพี่ขุดไปไปช่วยพี่วาง เฮ้ย มีบันไดแล้ว มันไม่ค่อยมีบล็อกเลยเฮ้ยบล็อก เนี่ยได้บล็อกแล้วหนึ่ง
พูดดังๆ
เฮ้ย เราใกล้จะไปถึงบ้านหลังนั้นแล้วเย่ไปปล้นบ้าน
ระวังเดินตก
มีดินอีกไหมเอาดินไหมพี่
โอเคฮะหนูหนูกลัวมันจะตกอ่ะ ต้องระวังนิดหน่อยฮะ
โยนโยนมาโยนมา ผมมีมีบล็อกเดียวเองเหรอ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาให้อีกอะ หาบล็อกให้อีก
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ไม่ต้องจอด โอ้โน
ตามมานะตามมา
บล็อกนี้มันติดอยู่ครับผม ผมมีอยู่บล็อกดินอยู่ชิ้นเดียว ใกล้จะถึงสวรรค์
เอาเอามาให้พี่ก็ได้
ไปหาบล็อกอีก
ยังไง
เอาเอามาเยอะๆเลยนะครับ
เดี๋ยวจะหายากนิดหน่อยเพราะว่ามันหา หายากมากเลยฮะ นี่ ไอ้ อุ้ยฝนตก
อ้าว
เดี๋ยวได้บล็อกมาแล้วครับอีกอันฮะ
เอาเอามาเยอะมาเยอะ เอาแค่หนึ่งอันเอาเอาให้หมดเลย
บล็อกในบ้านเรามันค่อยหายากอุ้ยตก
เรียบร้อยเลยตกไป
ตาย เกิดไปแห่งวันสิ้นสุด อุ้ยเกือบ อ่ะ ได้บล็อกเฉย อุ้ยบล็อกหนัก โอ้ยมันที่ตัว
นี่ไหม โอเค ดินจะหมดแล้วนะ
ดินผมเลยผมมีดินอยู่สองอันนะฮะ
หมดบ้าน
อุ้ย
ต่อเลยต่อเลย
รู้สึกเหมือนเห็นคนในบ้านด้วย
ใช่มันเหมือนมีคนในบ้านด้วย
ผีหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมีก็หลอนไปเองอ่ะ
เหรอ
อุ้ย
ผีมาแล้ว
ไม่เขาไม่ได้แต่งเป็นเขาแต่งเป็นคนปกติแบบ แบบชายทรงยังแบดเซตยังบอยอ่ะ
โอ้ไม่
โนอันนี้ใครสร้าง เราใกล้จะได้บ้านหลัก ที่สิบเอ็ดล้านแล้ว วิ่งเลยหมดแต่จะเดินเรือ
โอเค ลองตกนะ
โอเคฮะ
ถ้าตกนี่จบเลยนะครับ
เราหยิบบล็อก ไป สร้างที่บ้านเราด้วยดิ
มาแล้วอุ้ย อะไรเนี่ยคืออะไร
ไปอ่ะอุ้ยเราได้บ้านมาฟรี
ตอนคิว
อีกสองคนนี้เขาไม่ดูหุ่น
งั้นแม่ระวังนะอันมี monster
ไม่ควรดี บล็อกพวกนี้ไม่ควรยาก เราเอาไอ้บล็อกนี้ไปจุดที่บ้านดีกว่า
อันนี้เอาไว้ทำเซลล์ ขายอุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเอาแลกของได้
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับบ้านก่อน กลับบ้านไปตกแต่งของที่ได้มาจากบ้านเรา ดูบ้านเราสิเป็นอย่างนี้แล้วดูบ้านเขา กับบ้านเรา
อุ้ยตก
แตกต่างกันมากเลย
ตก
โทษทีครับเพื่อนๆเอาตกอุตส่าห์ได้ไฟแช็กมา
ตายเลย
สองอันแล้วก็ตาก อุตส่าห์ขโมยของบ้านเขามาตกแต่งบ้านเรา เฮ้ยเราควรไปตกเราควรไปไปขโมยของบ้านเขามาตกแต่งบ้านเรา แบทว่า เมื่อกี้แบทได้ของด้วยได้ไฟแช็กมาแล้วตกแต่ง
น้ำคิว
ไม่ต้องระวัง อุ้ย นี่ได้บล็อกดินมา เฮ้ยเรามาเคลียร์บล็อกดินตรงนี้สิเราได้บล็อกดินมาฟรี เฮ้ยเจอบล็อกเพชรครับ มาขุดเพชร
ฮะ มอบเพชรเหรอ
ผมเจอบล็อกเพชร มาขุดเพชรสิค้รับ
โอ ไหนอ่ะพี่ไม่มีที่ขุดเพชรอ่ะ
นี่นี่นี่บล็อกเพชร เดี๋ยวเพชร
พี่ไม่มีที่ขุดเพชรอ่ะ
เออไปครับไหมฮะ
ไม่มีมันไม่มีที่ครับมาแล้ว
เออแล้วไม่มีต้นไม้ด้วยแต่แม่เห็นว่าเกาะนู้นมันมีต้นไม้ด้วยนะฮะ
ต้อง ต้องหา ต้องนี่ไงเจอแล้วบล็อก lucky block นี่ พี่ขุดเอง
ได้อะไรอ่ะ
อุ๊ย โอ้โหของแต่ละอย่าง อะไรยังไม่รู้
กากมันเลยเหรอฮะ
อ่า มาก
เฮ้ยเจอบล็อกเพชรอีกแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบล็อกมันต้องยี่สิบสี่
ยันแม่ขุดบล็อกเพชรขุดหลายขุดหลายชั่วโมงเลยนะ ขุดแบบหลายชั่วโมง
เนาะเป็น ไม่ไม่ต้องขุดเพราะว่าถ้าใช้ถ้าใช้มือขุดมันจะไม่ได้เพชร
อ๋อมันจะไม่ได้เพชรหรอก
ขุดได้เพชรละ ใช่ จะขุด เอออะไรยังไม่รู้
โอ้ยเอ้ยบล็อกดินตก
แต่อะไร
เมื่อกี้มันตกตรงนี้มาหลายรอบแต่เดี๋ยวมันจะสร้างพื้นที่ให้มันเยอะก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันตกตายเอออีกก่ออีก
โอ๊ย มันก็ เนี่ย
นี่เสียงตด
มาแล้ว มอง วางซะ
ใครจอยมา
ไม่รู้
เดี๋ยวไปต้อนรับเขาน่าจะพี่ฮีโร่มั้ง
ก็น่าจะพี่ฮีโร่ละมั้งเพราะว่าแบทมีเพื่อนแค่สองคนเองในเกม
มีแค่พี่ฮีโร่กับพี่มาวิน
ใช
พี่ฮีโร่ก็
่
เอฟ ซี เราเหมือนกันนะฮะ
ใครอยากจะเล่นกับน้องแบท add มาเลยพิมพ์แบทแมนซ่าเพราะแบทมีเพื่อนแค่สองคน
ชื่อว่ามีตัวละครพี่มาวินกับพี่ฮีโร่
เพื่อนน้อยครับ
ใครอยากรู้พี่ฮีโร่สามารถไปดูคลิปของน้องแบทที่แบทเล่นมา Roblox ได้เลย เฮ้ย Enderman
ทำไมมันมืดจัง
มันเจอ Enderman
Enderman คืออะไรคะ
ไม่รู้ warp ไปไหนนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่มาวินมาละ ไม่ไม่ใช่พี่มาวินนี่พี่ฮีโร่มันสิ
ฮะ
จำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าตัวพี่มาวินคือตัวไหนตัวพี่ฮีโร่คือตัวไหนจำไม่ได้
ในบ้านมีอะไร
อันนี้น่าจะเป็นพี่ฮีโร่เฮ้ย
ไปยิงเขาทำไมอ่ะ
กดผิด
ก็ไป ทำร้ายคนอื่น
คนนี้เขาทำลายได้ปะ คนนี้ทำลายได้คนที่ยืนอยู่ในบ้านอะ
จะตีอะตีอะตีอะตี ขอลองตีหน่อย
อ่ะ
โอ้เดดยู
โอ้ยใครเฮ้ยใครจุดระเบิดอ่ะ
อุ้ย
ใครจุดระเบิดอ่ะ
แค่สิบห้านาทีพอ
ฮะ บ้านหายเลยอ่ะ
ตายหมด
ใครจุดอ่ะ
อ้าว เอาแล้วบ้านหายแล้วเกิดไม่ได้ด้วย เกิดแล้วก็ตก อ้าว
อ้าวเรื่องใหญ่ละ อ๋อรู้แล้วทำยังไง
เกิดแล้วก็ตก
พี่มาวินเกิดตรงไหนฮะ ตอนนี้พี่มาวินอยู่ตรงไหนฮะ
ไม่รู้อ่ะ มันเกิดตรงไหนไม่รู้มันแมน แบบเกิดแล้วก็ตายอ่ะ
เออ เฮ้ย
เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่ เดี๋ยวพี่ออกแล้วเข้าใหม่แล้วนะ
ไอ้บล็อกเนี้ยที่วางอยู่ตรงพื้นบ้านเราอ่ะมันไม่สามารถขุดได้ แต่ว่ามันมีบล็อกหนึ่งอะที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันหลุดออกมา แต่ไม่รู้จักชื่อเมื่อก่อนเคยรู้จักชื่อไม่ค่อยได้ นี่ไม่ต้องใช้แล้วขุด รู้แล้วทำยังไงให้มีบ้าน ก็คือ
เนี่ย พี่เล่นไม่ได้แล้วพี่เกิดแล้วก็ตาย
เออ
โอเคแต่ว่าคลิปนี้
โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์บุยบุย